รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดน้ำเหล่าตักลักซึ่งเป็นตลาดน้ำเก่าแก่สมัยก่อนตรงนี้ไม่มีถนนรถ
ครับ
นะฮะพอถนนรถตัดผ่านมาการขนส่งสินค้าก็ง่ายขึ้นก็เลยย้ายข้ามฟากไปบ้านเนี่ยปิดหมดเลยก็ไปขายของด้านฟากฝั่งนู้นหมดเลย
อ๋อ
เหล่าตักลักนี่มาฟื้นฟูเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับก็ทุกบ้านก็ร่วมมือร่วมใจกันเปิดหน้าบ้านกันแล้วก็เอาของมาขาย
ครับ
นะฮะ
เหล่าตั๊กลักจึงมีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้อง
อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ
ขาวละออเภสัช
กระเทียมสกัดชนิดเม็ด อลิเซีย ห้าพัน ของขาวละออ ให้สารอลิซิน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำเหล่าตักลักดำเนินสะดวกจะมากี่ครั้งจะมากี่ทีก็ยังมีความสุขเหมือนเดิมนะพี่กบ
ครับ คือกลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้เราจะมาถ่ายทอดความเป็นสองฝั่งคลอง ทั้งฝั่งจีนและฝั่งไทย
ค่ะ
วันนี้เรามีนางแบบที่สวยมากๆ
โอ้
คัดสรรเลือกสรรชุดมาเข้ากับบรรยากาศจีนๆแบบนี้เลยครับ
ค่ะ ดีจังเลยเวลาไปเที่ยวที่ไหนเราก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศให้เข้ากับธีมสถานที่นั้นด้วย
ใช่
ค่ะ
วันนี้เราจะดึงกลิ่นอายของความเป็นจีนในอดีตกลับมาครับ
ค่ะ
ความสดใสน่ารักจะเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่ดำค่ะพี่ดำก็จะเป็นคนท้องที่นะคะที่ต้องบอกว่าแม่ค้าพ่อค้าก็จะรู้จักพี่ดำเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่ดำจะเป็นคนที่รักที่นี่มากๆนะคะพี่ดำค่ะนัดมาดำเนินทีไรไม่เคยเบื่อเลยอ่ะมันยังมีเสน่ห์ที่ดึงดูดทุกคนอยู่เสมอเลยเพราะอะไรอะคะ
ก็ดำเนินสะดวกเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำดำเนินอยู่ฟากฝั่งโน้น
ครับ
แล้วก็จะมีสะพานข้ามคลองดำเนินมาเชื่อมต่อตลาดน้ำเหล่าตักลักซึ่งเป็นตลาดน้ำเก่าแก่หรือในอดีตเรียกว่าตลาดน้ำดำเนินสะดวกเหมือนกันนะครับตรงบริเวณนี้นะครับสะพานนี้อาจจะมีการทุบเร็วๆนี้อาจจะมีการปรับปรุงให้เข้ากับทัศนียภาพของตรงนี้ด้วยนะครับคือสมัยก่อนสะพานเนี่ยจะเป็นสะพานที่สูงขึ้นไปเลยนะฮะประกอบกับดำเนินสะดวกสมัยก่อนจะมีฤดูน้ำหลาก
ค่ะ
อ๋อน้ำขึ้นใช่ไหม
ตั้งแต่สองห้าสองศูนย์ เนี่ยน้ำไม่ท่วมก็คือสะพานก็จะมีการปรับปรุงให้เตี้ยลงสมัยก่อนสูงมากจะมองไปเห็นถึงประตูน้ำบรรนกแหวกตรงหลักแปด้ทางด้านนู้นเลยนะครับ
โอ
คือในในความเป็นปัจจุบันเป็นแบบนี้แต่ในอดีตสิผมอยากรู้ว่าในอดีตแล้วเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยทำไมเห็นมีตัวหนังสือภาษาจีนเยอะเลย
ใช่ครับ อืมส่วนมากคนบริเวณนี้จะเป็นคนจีนที่อพยพมาจากแผ่นดินใหญ่มาอาศัยอยู่ตั้งรกรากที่ดำเนินสะดวกนะครับแล้วก็มีประกอบอาชีพชาวสวนส่วนที่อยู่ริมคลองเนี่ยก็จะทำอาชีพค้าขายกันเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
นะครับแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีป้ายภาษาจีนอย่างบ้านนี้สมัยก่อนจะขายพวกน้ำอัดลม
ครับ
ต่างๆเนี่ยก็จะมีการขนส่งทางเรือกันทั้งนั้นเลย
แสดงว่าคนจีนมาช่วงยุคแรกๆเนี่ยเขาก็เสิร์ฟผืนหมอนใบนั่นแหละแล้วก็มารับ่จ้างคนแถวนี้ทำอาชีพต่างๆจนมีรายได้จากนั้นก็เริ่มมาเปิดร้านเป็นของตัวเอง
ใช ถูกต้อง ถูกต้องครับคนจีน
มันเลยทำให้ฝั่งเนี้ยคนจีนเข้ามาอาศัยอยู่ค่อนข้างมาก
อ่าฮะ ดูนะครับทางด้านฝั่งนี้คือตลาดน้ำเหล่าตักลักแค่เดินข้ามมาก็จะเห็นตลาดน้ำดำเนินก็อยู่ฟากฝั่งตรงข้ามกัน
ดำเนินเกิดขึ้นได้ยังไง
ดำเนินฝั่งนู้นก็คือสมัยก่อนตรงนี้ไม่มีถนนรถ
ครับ
นะฮะพอถนนรถตัดผ่านมาการขนส่งสินค้าก็ง่ายขึ้นก็เลยย้ายข้ามฟากไป
ครับ
สมัยก่อนตรงนู้นก็จะมีพวกลงแตงโมกระเทียมหัวหอมอยู่ด้านฝั่งนู้นหมดเลยเป็นลงเลยฮะ
เป็นลงเลยนะ อ๋อแสดงว่าตรงฝั่งนู้นเนี่ยเขามีถนน
ใช
มันเลย่ทำให้ทุกอย่าง move ไปอยู่ฝั่งนู้นย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นกัน
ถูกต้องครับครับ
นะครับแล้ว
แต่ถ้าคนรู้จักก็จะรู้จักเป็นตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ใช่ฮะ
จะไม่ค่อยได้ยินชื่อเหล่าตักลักเท่าไหร่ค่ะ
เหล่าตักลัก ฮะ เหล่าตักลักนี่มาฟื้นฟูเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับก็คือบ้านเนี่ยปิดหมดเลยก็ไปขายของด้านฟากฝั่งนู้นหมดเลย
อ๋อครับครับ
นะครับ โดยคนในชุมชนเนี่ยมารวมตัวกันมาช่วยกันปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ฟื้นฟูให้เปิดหน้าบ้านกันก็ทุกบ้านก็ร่วมมือร่วมใจกันเปิดหน้าบ้านกันแล้วก็เอาของมาขาย
ครับ
นะฮะ
เราตะลักจึงมีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
แล้วในการที่เราเป็นคนดำเนินเนี่ยรวมถึงเป็นคนเหล่าตักลักด้วยคืออยู่บริเวณแถบเนี้ยครับอยากให้เขาโตไปในทิศทางไหนครับ
อือฮึ ก็คือให้เป็นลักษณะการอนุรักษ์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเดินนะตรงนี้ก็เหมือนทางเดินอายุวัฒนะนะครับเพราะมันร้อยห้าสิบกว่าปีแล้วมันยังคงทนอยู่นะครับแล้วก็ไม่อยากให้เสื่อมสลายไป
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องราคาอาหารอะไรเงี้ยเราก็พยายามให้คงที่ไม่ให้สูงขึ้นเกินเกินควรนะครับ
มาที่นี่อย่างที่บอกนะคะ เวลามาซื้อของแล้วสบายใจ ราคาของต่างๆอ่ะก็ไม่แรงนะพี่ดำค่ะพ่อค้าแม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสอย่างเงี้ยค่ะข้าวแห้งแม่ปูก็อร่อยมาก
ไม่แรงครับ อือฮึ อือฮึ ใช่ครับอัน
ต้องร้านนี้เลยนะ
ใช่ครับอันนี้เป็นอัตลักษณ์ของดำเนินสะดวกแล้วก็อยู่ในซีกของตลาดน้ำเหล่าตักลักนะครับแม่ปูเราจะมีข้าวต้มข้าวแห้งนะครับแล้วก็มีเกี๊ยวปลาเกี๊ยวกุ้งที่อย่างที่สำคัญนะครับกะเพราโบราณนะฮะสูตรเราต้องใช้ซีอิ๊วตาเสือนะครับ
ซึ่งมีขายเฉพาะที่ดำเนินด้วย
ดำเนินสะดวกนะฮะ อันนี้นะครับ
โอ้ นี่เหรอคะซีอิ๊วตราเสือ
ซีอิ๊วตาเสือนะครับมีทั้งสูตรเค็มแล้วก็สูตรหวานนะครับ ดำเนินสะดวกเรามีซีอิ๊วสามยี่ห้อนะครับตาเสือ อันนี้อันนี้ตาสิงห์
อ่า
นี่
เป็นเฉพาะของดำเนินเลยผลิตในดำเนินเลยเป็นสูตรของดำเนินสะดวกเลยใช่ไหมคะ
ดำเนินฮะ ใช่ครับ แล้วก็มีตารถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะสามยี่ห้อ
หอมเป็นเอกลักษณ์
อ่าฮะเป็นหอมเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เค็มไม่มาก
ค่ะ
พี่ดำเป็นเด็กอ่ะวิ่งเล่นแถวนี้ไหม
วิ่งเล่นแถวนี้เติบโตมาแถวนี้หมดเลย
เห็นอะไรในตอนนั้นเห็นร้านแก๊สร้านหนึ่งแล้ว
มันมีร้านเยอะมากนะครับในคลองนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านทำไอศครีมไอติมเนี่ยต้องเสียบใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ยร้านเพาะถั่วงอกร้านทำก๋วยเตี๋ยว
อืม
โรงสีข้าวนะฮะโรงน้ำแข็ง การดองผักกาดดองอะไรอย่างเงี้ยจะมีในคลองนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
เหมือนกับเป็นแหล่งผลิตสินค้าเยอะแล้วก็จากในสวนเนี่ยก็จะมีพวกพริกหอมกระเทียมเรือต่างๆเนี่ยก็ออกมารวมตัวกันบริเวณนี้บางทีถ้าเกิดมีปริมาณเยอะๆเนี่ยก็จะมีพ่อค้าคนกลางเนี่ยขนส่งสินค้าจากดำเนินสะดวกไปสู่ภาษีเจริญก็ใช้เรืออีมาดเนี่ยเรือลำใหญ่ๆเนี่ย
โอ้เพราะ ครับครับ
ขนส่งสินค้าลำเลียงทีเป็นสิบลำเลยนะครับผ่านคลองและพีตรงนี้ไปสู่ประตูน้ำบางยางสมุทรสาครไปแล้วก็ไปกรุงเทพ
อืม ครับ
นะฮะ
พี่นัทนึกถึงความสนุกในวัยเด็กเลยนะเห็นแค่พี่ดำเล่าเนี่ยมันได้ได้หวนระลึกถึงตอนที่แบบเป็นเด็กแล้ววิ่งเล่นกันตรงเนี้ยแล้วมันคึกคักมากๆเลยอ่ะ
ใช่ อือหือ
ค่ะมากกว่านั้นนะพี่กบ
นะครับคิด ว่า
ที่นี่อาหารอร่อย เดินมาตรงนี้ก็ได้กลิ่นอาหาร
โอ้โหนี่ได้กิน
อือหือ
อีกแล้วอะ
ได้กินแบบโชชีชา
อ่าฮะ
ร้านอาหารเยอะอาหารก็เป็นเอกลักษณ์พื้นถิ่นของที่ดำเนินเหมือนกัน
ชานะ
ใช่ครับ
แต่ละเมนูอะค่ะพี่ดำเยอะเลยนะ
ครับ อ่าฮะ
แนะนำหน่อยเมื่อกี้มีข้าวแห้งแล้วพี่ดำ
ข้าวแห้งอันนี้ขนมผักกาดนะครับผักกาด
โอ้ ขนมผักกาด
ตรงนี้เจ๊หมวยของเราก็ขายมาตรงนี้นานแล้วแล้วก็เป็นคนเก่าแก่ของดำเนินสะดวก
ค่ะ
ทำบะจ่างก็อร่อยนะครับอื้
โอ
อืม
ม
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นขนมไชเท้านะครับ น่าทานมากของเจ๊หมวย
อีกหนึ่งร้านในตลาดเหล่าตักลักนะคะ ก็คือร้านนี้เลยเราได้พี่คนสวยมาแนะนำค่ะ
ค่ะ ขนมอร่อยมากคำแรกติดใจคำที่สองติดบนเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ซึ่งทำให้รู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนกลับมาอยู่ในบรรยากาศที่แบบเหมือนเราสมัยเด็กอะค่ะ ที่แบบ
ค่ะ
ได้ชิมขนมที่แบบชอบมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งหากินที่ได้ที่นี่นะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ร้านโต๊ะหนำเฮงนะคะ
พี่เคยมาที่นี่มาก่อนไหมคะ
เคยมาแต่ฝั่งฝั่งดำเนินค่ะ
อ๋อยังไม่เคยข้ามมาเหล่าตักลักใช่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มีแบบเป็นธรรมชาติเป็นบ้านจีนเก่าๆย้อนยุคอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งเป็นคนชอบสไตล์จีนแบบนี้อยู่แล้ว
คือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอัน ร้องเพลงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป คำลงดวงใจ
ที่นี่ตลาดน้ำเหล่าตักลัก
ฉันได้แต่ฝัน
ฝั่งนี้ก็คืออนุรักษ์ความเป็นจีนอยู่ด้วยก็คือเหล่าตักลักก็คือตลาดเก่าแล้วก็ยังอนุรักษ์ความดั้งเดิมของที่นี่ไม่ว่าคุณจะแต่งชุดจีนอะไรข้ามมาเนี่ยทางนี้จะเข้ากับบรรยากาศมากเลยเพราะว่ามีเต็งลังนะครับแล้วก็มีอาหารที่อร่อย
เหล่าตั๊กลักจึงมีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้อง
ท่านผู้ชมครับและนี่เป็นบรรยากาศของการมาเที่ยวดำเนินสะดวกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือการเข้ามาเที่ยวชมยังสวนกล้วยไม้ไทยครับ เรื่องราวของสวนกล้วยไม้นี้นะครับเป็นมาอย่างไรแล้วก็สร้างสวนในการปลูกกล้วยไม้แล้วมีสวนหย่อมให้พักผ่อนหย่อนใจกันแบบนี้รวมถึงคาเฟ่ดีๆแบบนี้เราต้องมาถามท่านนี้เลยฮะสวัสดีครับคุณต้นฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณต้นโอ้โหทำไมร่มรื่นขนาดนี้
จริงๆที่นี่เป็นสวนสวนที่เราทำมาจากต้นไม้ดั้งเดิม
ต้นไม้ดั้งเดิม
ต้นไม้ดั้งเดิมก็คือเราไม่ได้ปลูกเพื่ออยากให้มันเป็นสวน แต่เราเลือกต้นไม้เดิมที่สวยอยู่แล้วครับ
หมายถึงเนี่ยนะต้นใหญ่ๆพวกนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เพิ่งมาทำเป็นสวนมันก็ได้ได้ความร่มรื่น
อ่า
แล้วก็การจัดวางมันเลยดูเป็นธรรมชาติ
ครับแล้วนี่เรามีกล้วยไม้สดเลยใช่ไหมแบบนี้
ครับ ใช่ กล้วยไม้ที่ตกแต่งที่นี่เป็นของสดทั้งหมดครับเป็นกล้วยไม้จริงที่ตัดมาจากในฟาร์มของเราเลย
ครับ ในฟาร์มของเราแล้วก็ได้ให้สมาชิกที่เข้ามาในนี้ได้ถ่ายรูปกันใครเข้ามาบ้างได้บ้าง
ใช่ครับ open เลย
ครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนไม่แล้วก็ไม่ได้มีค่าเข้าชม ที่นี่สามารถเดินทางมาเที่ยวคาเฟ่แล้วก็เข้าชมสวนได้ฟรี
ครับ
ไม่ไม่มีค่าเข้าชมครับ
ไม่มีค่าเข้าชมด้วย
ใช่ เปิดทุกวันครับ
ครับ
เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น
ทำไมถึงเลือกปลูกกล้วยไม้ที่นี่ฮะทำมากี่ปีแล้วถึงได้ชื่อว่ากล้วยไม้ไทยเลยครับ
จริงๆผมเป็นผู้บริหารรุ่นที่สองแหละ
ครับ
บริษัทเริ่มมาจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ทำสวนกล้วยไม้ตั้งแต่หนึ่งไร่เลยในกรุงเทพแถวบางมด
เหรอ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ ทำสวนกล้วยไม้ไปแล้วก็เริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจส่งออก พอเริ่มทำธุรกิจส่งออกแล้วปริมาณความต้องการของดอกกล้วยไม้มันเริ่มไม่เพียงพอ เราก็เลยต้องเริ่มหา แหล่งพื้นที่ปลูกใหม่ก็เลยมาเริ่ม
ครับ
จากที่ดินบริเวณดำเนินสะดวกเนี่ยครับ
โอ้เลยสร้างขึ้นมาแล้ว
เริ่มตั้งแต่หนึ่งแปลงสองแปลงจนตอนนี้มีพื้นที่เนี้ยมีทั้งหมดสามร้อยกว่าไร่สิบ สิบเอ็ดแปลงปลูก
เหรอโอ้โหถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องไปชมข้างในกันแล้วครับ
ครับ ได้ครับ
นี่เราอยู่ราชบุรีอ่ะรู้ไหมว่าที่นี่มีสวนกล้วยไม้สวยขนาดนี้
ไม่รู้เลยเนี่ย ครั้งแรกที่มาอีกแล้ว
นะฮะ อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วแล้ว
อีกแล้วเหรอจริงๆแล้วสองคนนี้เที่ยวต่างประเทศกันอย่างเดียวหรือว่าไม่ได้ออกไปไหนจากบ้านเลยฮะ
โอ้ย <laughs> ก็มีบ้างแต่อากาศมันก็ร้อนนะคะแต่ว่าอืมสวนดอกไม้แบบนี้ก็ไม่เคยเห็นไม่ค่อยมีเลยค่ะที่นี่ใหญ่มาก
ครับ
ใช่ไปถือว่าเป็นสวนกล้วยไม้ที่ใหญ่มากพี่กบให่ญ่จริง
ใช
ใหญ่สวยแล้วก็บางมุมตัดแล้วบางมุมยังไม่ตัดเขาก็จะสลับกันตัดนะทั้งหมดเกือบสามร้อยไร่นะ
สวย อืม โอ้ตอนนี้
สิบเอ็ดแปลงปลูกอ่ะสิบเอ็ดแปลงปลูกใช่แล้วครับ
สามร้อยไร่ ใหญ่มาก
เพราะฉะนั้น
ส่งออกด้วยไหมคะเนี่ยที่เนี่ย
ส่งออกตัดส่งออกเลยครับแล้วก็ที่น่ารักที่สุดเลยนะแม่กบนะคือเขาตัดทุกๆวันพระให้คนมาซื้อไปบูชาพระ
อ๋อตัดส่ง ค่ะ อ๋อไปบูชาพระ
เออ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับก็ถือว่าเขาได้ทั้งการปลูกสวนเกษตรในพื้นที่ของราชบุรีเราทำให้ราชบุรีเรามีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็มีดอกไม้สวยๆส่งออกไปแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อมาถึงคนไทยด้วยกันด้วยในการเอาไปไหว้พระชอบไหว้พระไหม
ใช่ สวยใช่ อืมขอบคุณค่ะ
ชอบค่ะไปกับคุณแม่ทุกวันพระเลยค่ะ
ถึงว่าดิพี่ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมว่ามันขึ้นต้นว่านางสาวหรือว่านางฟ้า
โอ้ย
จริงๆกล้วยไม้ต้องการการใส่ใจอยู่พอสมควรแต่ว่าด้วยธรรมชาติของเขาเองเขาก็เป็นพืชที่ทนสภาพอากาศได้ดีอยู่แล้วแต่การที่เราจะให้เขางามแล้วก็ออกดอกสวยนั่นก็ต้อง
ครับ
อาศัยปุ๋ยที่เป็นอาหารของเขาความชื้นก็คือการรดน้ำสม่ำเสมอที่นี่ถ้าสายพันธุ์ที่อยู่ในแปลงปลูกนะครับเรามีอยู่ประมาณสามสิบสายพันธุ์
ครับ ครับ สามสิบสายพันธุ์เลย
ในเชิงพาณิชย์
อ่า
แต่ว่าในจุดที่เราเก็บสะสมพันธุ์แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์อยู่ด้วยเนี่ยก็ อีก สองถึงสามร้อย สายพันธุ์
โอ้โห
จริงๆสวนกล้วยไม้เนี่ยเราเปิดให้ชมแบบโอเพนเลยแต่ว่าระวังเรื่องความชื้นแฉะ
ครับ
ของพื้นนิดนึงครับระวังลื่น
ก็คือเดินตามทางหลักนะ
ใช่เดินตามจริงๆในในในทางย่อยก็เดินได้แต่จะฝากระมัดระวัง
แล้วก็ ทางย่อยก็เดินได้ เรื่องความลื่น
เรื่อง ลื่นใช่ครับ
นะครับ และเป็นประจำเช่นเคยนะครับถ้าใครสนใจอยากจะเที่ยวกับเราแบบนี้ไปเจอประสบการณ์ร่วมกันแบบนี้ Top of Thai ของเรามีเส้นทางการท่องเที่ยวให้ท่านเลือกทุกเดือนเลยครับท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารของเรานะครับทาง YouTube Facebook และรวมถึง ไลน์ นะครับ Top of Thai เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารของเราและสามารถติดต่อกับทีมงานของเราได้อย่างใกล้ชิดครับ
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน